สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ เนี่ยต้นกล้วยไปตัดต้นกล้วยมา บำรุงต้นมะนาว นี่ ต้นกล้วยเป็นอะไรที่มีไนโตรเจนค่อนข้างสูง แล้วก็มีพวกสารเทนนินด้วย เอาไว้สารเทนนินนี่ช่วย ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราในดินได้นะจ๊ะ บ้านใครมีกล้วยเยอะๆเอามา ตัดตัดสับๆแล้วใส่ๆเนี่ยใส่แบบนี้แหละ ปลูกพืชปลูกผักอยู่ในวงบ่อซีเมนต์เนี่ย วางบนพื้นปูนซีเมนต์ต้องดูแลดีๆแล้วก็ ให้ปุ๋ยเขาอย่างสม่ำเสมอ เราก็อัดคลิปทิ้งไว้ก่อน หัดหั่น สับๆแล้วแต่ใครจะมีเวลา ทำยังไงก็ได้ อ้าว เนี่ย สับแบบนี้ ใช้คัตเตอร์เนี่ยคมดี เขาย่อยสลายเร็ว เพราะเขาเป็นพืชอวบน้ำปุ๋ยชั้นดีนะเนี่ย หลายคนก็ยังไม่รู้มือใหม่หัดปลูกยังไม่รู้ บ้านใครมีสวนกล้วยแล้วโอ้โหต้นไม้เขาจะงามมากเลย ไม่ต้องอุ๊ย <laughs> หัก อ่ะใส่ใส่ไว้ตรงนี้กัน เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนคัตเตอร์ เนี่ย ปุ๋ยชั้นดี หลายคนรู้แล้ว หลายคนยังไม่รู้ ตัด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 เอามา เวลามีเยอะๆก็ ไปตัดเอามาทำปุ๋ย ยิ่งกล้วยที่ติดผลให้ผลเรียบร้อยแล้วนั่นแหละ เหมาะมากที่จะเอา มาทำปุ๋ย คือต้นกล้วยเนี่ย เขาใช้ประโยชน์ได้ทั้งต้น ใบ หยวกกล้วย ลำต้น แล้วก็ คือสามารถเอาหน่อกล้วยไปทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยก็ได้ ศึกษาหาความรู้กันนะจ๊ะ จะไปเปลี่ยนคัตเตอร์ก่อน ว่าจะไม่ลงคลิปว่าจะพักสายตาซะหน่อย แม้เหรียญมันยังขึ้นอยู่ <laughs> เออเหรียญขึ้นไง เราก็ทำบ้างหยุดบ้าง ถ้ามีเวลาก็ แต่พยายามจะถนอมสายตาตัวเองไงกลัวตาเจ็บ ถ้าตาเจ็บเดี๋ยวแบบ เราจะดูแลแม่ค่อนข้างลำบาก หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้ เราเองก็เปลี่ยนแปลงแล้ว ช่วงชีวิตของทุกคนจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด นะจ๊ะสู้สู้ต่อไปสู้จนกว่าจะหมดลมหายใจ สู้จนกว่าจะหมดอายุไข ดูแลสุขภาพให้ดีๆนะจ๊ะ แค่นี้นะ